สวัสดีครับมาเจอกับช่างตี๋หลักหก Channel นะครับ วันนี้พามาดูช่างแมวนะวันนี้ช่างตี๋ไม่ได้หายไปไหนนะครับ คือดีช่างตี๋ไม่ได้ลงคลิปยูทูบสองสามวันนี้ช่างตี๋ก็คิดถึงช่างแมวนะครับ วันนี้ก็พาไปดูครับช่างแมวดูทีวีอยู่ข้างๆครับพาไปดูกันครับช่างแมวอยู่ตรงนี้ครับดูดูช่างแมวครับ <laughs> เออช่างแมวครับ เออช่างแมว ช่างแมวครับดูช่างแมว แวนอ้าปากโบ หน้าขาวมากครับช่างแมวครับ นอนอย่างเดียวครับช่างแมวแกช่วงนี้แกนอนครับ เพราะว่า แกเหนื่อยครับ แกทำสวนมาเดี๋ยวก็ดูขาแกแตกครับ คิดถึงช่างแมวดูดูช่างแมวนอน ดูได้ครับ สวยดีครับมากครับ ช่วงนี้ช่างตี๋ก็ไลฟ์สดเพจเฟซนะครับ ก็ ก็อาจก็ได้ลงคลิปไปเพียงพอนะครับ อย่าว่าพรุ่งนี้ช่วงนี้ช่างตี๋ก็คิดถึงช่างแมวมากครับ ช่างแมวครับ ช่างแมวทักทาย เอฟ ซี หน่อยสิ ก็ฝากติดตามนะครับ ช่างตี๋หลักหก Channel ก็มีคลิปลงทุกวันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรากับพาดูห้องห้องเก่าบ้านช่างแมวครับห้องนี้ครับ ห้องห้องบ้านช่างแมวหลักหกครับช่างแมวนอนคนเดียวครับ ห้องนี้เนี่ย ไม่มีใครอยู่ครับ เพราะว่าห้องนี้เป็นห้องของช่างแมวนะครับ โอเคครับ